ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วระบบพวกนายหน้านะครับเขามีโปรเจกต์เนี่ยเขาก็จะไปหางานนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านคนรู้จักหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ยได้งานมาปุ๊บหลักๆก็คือมีหน้าที่โยนงานออกไปให้ทางช่างผู้รับเหมาเนี่ยที่พร้อมจะหางานอยู่แล้วตรงนี้ก็อาจจะกินเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับถามว่าในการที่เราว่าจ้างช่างผู้รับเหมาเนี่ยถามว่าการใช้ subcontractor หรือว่าเป็นผู้รับเหมาช่วงของเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนรับตรงนะครับหรือเขาเรียกว่าผู้รับเหมาตรงถ้าเขามี subcontractor เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆก็ใช้ได้นะครับถ้าเขาเป็นผู้รับเหมาที่ทำงานเองจริงๆนะครับแต่ว่าความแตกต่างของนายหน้ากินหัวคิวกับผู้รับเหมาหลักแล้วก็มีการจ้างผู้รับเหมาช่วงเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการและก็ความรับผิดชอบของตัวงานนะครับอย่างกรณีที่เป็นกินหัวคิวเนี่ยเขาก็รับงานมาเสร็จปุ๊บเขาก็โยนงานต่อเลยโดยที่หักเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยแล้วก็จบไปแล้วก็ทีนี้หน้างานก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลไม่ได้มาบริหารจัดการหรือไม่ได้เข้ามาเคลียร์นะครับก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของคนที่เขาโยนงานต่อเนี่ยไปรับงานต่อเลยเรียกว่าไม่สนใจนั่นเองทำให้งานเนี่ยที่ออกมาก็ไม่ได้ตามคุณภาพแล้วก็ช่างหรือผู้รับเหมาเนี่ยที่มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นไปแล้วเนี่ยต้นทุนก็สูงขึ้นใช่ไหมครับเรื่องของสภาพคล่องอาจจะน้อยลงหรือว่าเงินที่จะต้องเอาไปใช้ต่อเป็นทุนเนี่ยมันก็จะน้อยลงด้วยเนี่ยก็ทำให้การทำงานเนี่ยยากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการติดต่อประสานงานเนี่ยด้วยความที่ตอนที่รับงานเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนรับงานตรงดังนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เวลาคุยแล้วมีการเรียกว่าทะเลาะหรือว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจกันนะครับกับทางเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เรียกว่าสุดท้ายอาจจะนำมาสู่เรื่องของการทิ้งงานก็ได้นะครับใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ้ยทางช่างผู้รับเหมาเขาก็ไม่รู้ว่า คนเจ้าแรกเนี่ยไปรับมาเนี่ยทำอะไรมั่งไม่ทำอะไรมั่งหรือว่าตอนนั้นอยากได้งานรับหมดได้หมดทำทุกอย่างแถมนู่นแถมนี่พอเราทำจริงเจ้าของบ้านก็บอกเอาคุณบอกไปแล้วนี่ว่าทำได้ทำได้แล้วทำไมถึงเวลาคุณไม่ทำให้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นปัญหาต้องมาทะเลาะกันมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้รับเหมาหลักนะครับที่เขาอาจจะมีการบริหารโดยมีการใช้ศัพท์ใช้เรียกว่าผู้รับเหมาช่วงของเขาเองเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำงานเนี่ยตรงนั้นก็เป็นอีกแบบนึงคือเขาเนี่ยรับงานมานะครับแล้วเขาก็มีทีมที่อาจจะทำเฉพาะทางเช่นอย่างช่างประปาช่างไฟก่อฉาบช่างโครงสร้างอย่างเงี้ยเขามีทีมของเขาเราเข้าไปบริหารจัดการเนี่ยเขาก็จะมีคนของบริษัทเองเนี่ยทำการคุมเรื่องของตารางสเกจดูใช่ไหมครับว่าทีมไหนเข้าทีมไหนออกใช่ไหมครับหรือว่ามีการเตรียมเรื่องของตัว พวกวัสดุอุปกรณ์จะต้องเข้าช่วงไหนต่างๆเนี่ยอันเนี้ยสามารถทำงานได้แล้วก็อาจจะทำงานได้ดีกว่ากรณีที่เป็นผู้รับเหมาเจ้าเดียวก็ทำงานทุกอย่างเลยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีทีมเฉพาะทางที่ทำงานโดยตรงเลยอย่างเนี้ยก็คือแบบงานไหนที่เขาทำเขาก็รับแต่งานนั้นๆอยู่ที่ทางเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการด้วยว่าเราสโคปงานของเราเนี่ยมันใหญ่เล็กมากน้อยแค่ไหน ถ้าอย่างของเราเป็นงานที่แบบไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับอาจจะแค่แบบว่างานต่อเติมซ่อมแซมนิดหน่อยไม่เยอะเนี่ยอาจจะเป็นเลือกเป็นผู้รับเหมาที่เรียกว่าจบได้ในเจ้าเดียวก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่แบบว่างานเราใหญ่ใช่ไหมครับอย่างสมมติทำ complex อย่างเงี้ยทำโชว์รูมสมมติเงี้ยเราอาจจะคิดว่าเอ้ย scope มันใหญ่เกินไปไหมสำหรับผู้รับเหมาที่เราหามาเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็นงานเป็นงานไปก็ได้เช่นอย่างเจ้านี้เขาถนัดงานโครงสร้างให้เขาทำงานโครงสร้างไปใช่ไหมแล้วแต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีทีมที่เรียกว่าให้คำปรึกษากับเราได้นะครับในการที่จะมาช่วยดูจัดตารางคิวงานของช่างหรือว่ามาตรวจสอบคุณภาพของผู้รับเหมาที่เราจ้างจัดจ้างตัวนี้มาดูว่างานที่เขาทำไปเนี่ยมันได้ตามคุณภาพที่เราต้องการหรือเปล่าตรงตามมาตรฐานหรือว่าสเปควัสดุที่ใช้เนี่ยมันใช่ตามที่เราต้องการหรือเปล่าพวกนี้ถ้าเรามีทีมที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยก็เขาก็จะช่วยตรวจสอบแทนเราได้เป็นหูเป็นตาให้ได้เช่นกันนะครับ